พวกเราได้ทำกิจกรรม เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาในวันวิสาขบูชา อย่างเต็มที่ สมบูรณ์บริบูรณ์ในกิจกรรม ที่พวกเราจะต้องกระทำ ต่อนนี้ไป ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราอีกเช่นเดียวกัน พวกเราจะทำยังไง จะปฏิบัติตนอย่างไร ในเมื่อวันสำคัญอย่างนี้ วันสำคัญอย่างนี้ แต่ก่อนก็ถึงระดับหนึ่ง ต่อมา ทางโลกของเขาเขาก็ สมมุติ กันขึ้นมาแต่ถึงยังไงวันสำคัญทั้งสามการนี้ก็เป็นวันสำคัญยิ่ง แต่ก็เพิ่งสมมุติขึ้นมาเมื่อสองสามปีที่ผ่านมา ทางสมาคมโลกของเขาหรือว่า ยู เอ็น เขาก็ยกว่าเขายกวันนี้เป็นวันสันติภาพของโลก เพราะพุทธศาสนาสอนให้คนอยู่ร่วมกันด้วยสันติ ไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้มีเมตตาต่อกันในเพื่อนมนุษยชาติ ผู้ที่เหนือกว่ามองผู้ต่ำกว่า ผู้ต่ำกว่าก็พยายามทำตนให้ดีขึ้น คล้ายๆกับว่าลักษณะว่าพี่ได้สองน้องได้หนึ่งอาศัยซึ่งกันและกัน ไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ให้รู้จักคุณค่าซึ่งกันและกัน เหมือนกับนิ้วมือของเราห้านิ้ว แต่ละนิ้วก็มีประโยชน์ เกื้อกูลหนุนกัน เพื่อนมนุษยชาติ ก็ลักษณะอย่างนั้นตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าท่านมองโลก มีความโง่มีความฉลาด มีคนดีมีคนชั่ว มีคละเคล้ากัน คลนปนเปกันว่ามนุษยชาติ แต่ถ้าว่าทุกคนมีคุณภาพมีคุณธรรมมีศีลธรรมมีจริยธรรม จะให้เสมอกันก็คงเป็นไปได้ยากแต่ก็พยายามโน้มน้าว ทางจิตใจให้รู้จักมาทางศีลธรรมจริยธรรม ถ้าทุกคน มีศีลธรรม มีศีลจริยธรรมคือความประพฤติ สรุปแล้วก็คือมีวิชาพร้อมจรณะ วิชาคือความรู้จรณะคือความประพฤติ ดีปฏิบัติชอบ ถ้าทุกคนมีทั้งสองอย่าง บริบูรณ์ โลกนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่ทุกวันนี้ รู้สึกว่าขาด จริยธรรมเสียมากกว่า มีแต่การสั่งสมความรู้เข้าสู่จิตใจ แต่จริยธรรมรู้สึกจะห่างเหินลงไป เพราะนั้น ทางสันติภาพโลกเขาเขาก็เลยเกื้อกูลหนุนขึ้นมา อยากจะให้ โลกทั้งโลก มีสันติภาพ คือสันติคือความสงบ ต่อเพื่อนมนุษยชาติ ก็เข้าหลักที่พระพุทธเจ้าที่ท่าน ตรัสรู้ธรรม พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้น เกิดขึ้นในโลกเป็นว่าสิทธัตถะเป็นเจ้าชายสิทธัตถะตั้งชื่อว่าสิทธัตถะ ต่อมาเมื่ออายุ ยี่สิบเก้าปี พระองค์ก็เสด็จออกไปบวชอยู่ในป่า เป็นเวลาถึงหกปี บำเพ็ญอยู่ในป่า แต่ก่อนพุทธเจ้าของเราท่านก็ไม่ได้ คิดว่า เรื่องต่างๆเป็นยังไง แต่เมื่อพระพุทธองค์ไปบำเพ็ญในป่าถึงหกปีพระพุทธองค์จึงรู้ บรรลุธรรมหรือว่ารู้แจ้งธรรมหรือว่าพบหลักธรรม หรือว่าพบสวากขาตธรรมของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆที่ท่านตรัสเอาไว้ ปฏิบัติกันมา เป็นแนวแถวของพุทธะ ในเมื่อพระพุทธองค์ได้บำเพ็ญถึงหกปี สรุปแล้วก็คืออายุสามสิบห้า พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ธรรม จากนั้น ก็ได้นำพระธรรมมาเผยแผ่มาสั่งสอนพวกเรา เป็นเวลาถึง ยี่สิบกว่าปี ถึงสี่สิบห้าปี พระพุทธองค์ก็ถึงกาลเวลาปรินิพพานพระพุทธองค์อายุแปดสิบปีปรินิพพาน วันเดือนหกเพ็ญวันนี้แหละ ก็เป็นอันว่าประสูติก็เดือนหกเพ็ญ ตรัสรู้ธรรมก็เดือนหกเพ็ญ ปรินิพพานก็เดือนหกเพ็ญ คือทั้งสามการ มาจบครบกัน เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปี ให้หลัง วันที่พระพุทธองค์ปรินิพพาน คือวันวิสาขบูชาวันนี้แหละ เพราะนั้นพวกเราชาวพุทธทั้งหลายจึงนับเนื่องว่าเป็นวันสำคัญยิ่ง วันหนึ่ง จึงได้ยก เชิดชูบูชาขึ้นมา ก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพาน ปิดพระโอษฐ์ไม่พูดไม่ตรัสอะไรอีก พระองค์ยังแสดงถึง ความเมตตาอาลัย ที่จะสั่งสอน มนุษยชาติได้สั่งวาจาเป็นครั้งสุดท้ายว่า ขยะวยะธรรมาสร้างข้าราอัปปมาเดนะสัมปาเดธาติ ขอท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด อันนี้เป็น อมตะวาจาคือเป็นวาจาอันไม่ตายของพระพุทธเจ้า ถ้าใครยกขึ้นมาสาธกขึ้นมาเอามาพูดเอานำมาพูดกล่าวอีก ก็เป็นวาจาที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นวาจาที่ว่าทันสมัย อยู่ตลอดกาล ถ้าว่าบุคคลใดก็ตามตั้งอยู่ในความประมาทแล้วผู้นั้นเป็นหนทางแห่งความจิบหาย แต่ถ้าว่าผู้ใดตั้งอยู่ในความไม่ประมาทผู้นั้นมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ยังประโยชน์ตน คือตนก็อย่าได้ทำในสิ่งที่มันไม่ดีไม่เหมาะไม่สมไม่ควร คือเตรียมพร้อมตัวเองก็อย่าให้ขาดตกบกพร่อง เมื่อตัวเองไม่ขาดตกบกพร่องก็พยายามทำคนอื่นให้สมบูรณ์เหมือนกับตนเอง ตนเองต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นก็ขอให้มีความสุขอย่าง เราต้องการอย่างที่เราปรารถนา อันนี้ก็เป็นปัจฉิมโอวาทของพระพุทธเจ้า ท่านแสดงถึงศาสดาบรมครู จนเป็นวาระสุดท้าย เป็นปัจฉิมโอวาทครั้งสุดท้าย นี่แหละ อันนี้คือพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พวกเรา เคารพกราบไหว้สักการะบูชา เพราะนั้นพวกเรามาถึงวันนี้พวกเราจะ ทำยังไง จะบูชาพระพุทธเจ้าอย่างไร จึงจะเหมาะสมและสมควร หลวงพ่อคิดว่าเห็นว่า พวกเราท่านทั้งหลาย ควรจะปฏิบัติบูชา อามิชบูชาพวกเราก็ได้ทำแล้วสักครู่นี้คือดอกไม้ธูปเทียน กราบไหว้ เป็นอามิชบูชา แล้วยังเป็นรอง ถ้าหากว่าพวกเราปฏิบัติบูชาได้อันนั้นเป็นการบูชาอันยอดเยี่ยม ในครั้งพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธองค์ พระประชวรหนัก พระสงฆ์บางรูป ท่านได้ยินว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานในวันเดือนหกเพ็ญ พระสงฆ์ ท่านไปเร่งความภาคเพียร ไม่ได้มาเกี่ยวข้อง ท่านไปอยู่พยายามเร่งความภาคความเพียรอย่างเต็มที่ ไม่ได้มา ใกล้ไม่ได้มาเฝ้าพระพุทธเจ้า พระสงฆ์ทั้งหลาย เห็นว่าพระองค์นั้นน่ะ หนีห่างออกจากหมู่เพื่อน ไม่ได้มากราบพระพุทธเจ้าทั้งที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานทั้งที่จะมามาลุมมาตุ่ม เพื่อจะดูแลอย่างใกล้ชิด พระองค์นั้นไม่มา ท่านปฏิบัติอย่างเข้มงวดกวดขัน ดูชำระกายวาจาใจของท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งชำระใจของท่านเร่ง เรื่องสมาธิปัญญาเข้าสู่จิตใจพยายามปล่อยวางเพื่อจะให้ ได้สำเร็จพระอรหันต์ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน คือท่านปฏิบัติ เพื่อจะชำระใจ ให้สำเร็จก่อนที่พระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเพราะรู้แล้วอีกไม่นานอีกสามเดือนข้างหน้าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานคือวันเดือนหกเพ็ญ แต่นี้พระสงฆ์เห็นว่าพระองค์นั้น ไม่เข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ได้มาแสดงความจงรักภักดี ห่างออกไปมีแต่ปฏิบัติ ภาวนาส่วนตัวไม่มีใครรู้ว่าท่านทำอะไร พระสงฆ์ก็เลยโพลธนาติเตียนว่าก็รู้อยู่แล้วพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ทำไมพระองค์นั้นไม่เข้ามา มีบทบาทหรือมีเข้ามาเกี่ยวข้อง ช่วยเหลือ กับหมู่คณะห่วงหาอะไร ต่อพระพุทธเจ้าทำไมจึง อยู่ตามลำพัง พระพุทธองค์ได้ยินอย่างนั้นก็เรียกพระองค์นั้นเข้ามา พระองค์นั้นก็เดินเข้าเข้ามากราบพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ก็ถามว่าทำไม เธอรู้ว่าตถาคตจะปรินิพพานแต่ทำไมเธอจึงไม่ขวนขวายเข้ามา ช่วยหมู่พวกเพื่อน พระองค์นั้นก็กราบทูลขึ้นมาว่า ข้าพระพุทธองค์ทราบว่าพระพุทธองค์จะปรินิพพาน ข้าพระพุทธองค์ ออกไปทำความภาคเพียร เพื่อชำระใจ ของข้าพระองค์ให้หลุดพ้นจากกิเลส ก่อนที่พระพุทธองค์จะปรินิพพาน พระพุทธองค์ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุเธอคิดถูกแล้ว การกระทำอย่างตัวของท่านทำเนี่ยอันนี้เรียกว่าปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชานี่เลิศประเสริฐยิ่งกว่าอามิชบูชาอามิชบูชานั้นที่จะบูชาด้วย ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะใดก็ตาม สู้ปฏิบัติบูชาไม่ได้ เธอทำถูกแล้วถูกต้องแล้ว เรา อนุโมทนาสาธุ นี่ ก็เป็นนั้นว่า ถ้าเราสรุปลงได้ง่ายๆก็คือว่า พระพุทธองค์เน้นหนักเรื่องปฏิบัติบูชามากกว่าอามิชบูชา เพราะนั้นวันนี้เป็นวันวิสาขบูชาพวกเราท่านทั้งหลาย ที่มา อยู่ที่วัดของหลวงพ่อแห่งนี้ หลวงพ่อเองอยากจะให้พวกเราตั้งจิตอธิษฐานเป็นปฏิบัติบูชา เว้นเสียแต่ผู้ที่จะเดินทางไกลขับรถขับราอันนั้นก็พักผ่อนนอนพักตามอัธยาศัย แต่ผู้ไม่ได้เกี่ยวข้องที่จะ เดินทางหรือว่าขับรถขับรา หลวงพ่อว่าน่าจะ ตั้งจิตอธิษฐาน ไม่นอนในคืนนี้ว่างั้นแต่ เพื่อเป็นปฏิบัติบูชา ต่อพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจะพยายาม ทำจิตให้สงบ ข้าพเจ้า จะไม่ส่งจิตออกไปข้างนอก ข้าพเจ้า จะให้มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเท่านั้น ข้าพเจ้าจะเอาอิริยาบถสามคือยืนเดินนั่ง ข้าพเจ้าจะไม่นอนในคืนนี้ อันนี้คือปฏิบัติบูชาหลวงพ่อว่าจะเป็นผลดีสำหรับพวกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระ พวกเราที่เป็นพระ ที่เป็นแนวหน้าที่เป็นผู้นำต่อไปภายภาคหน้า ควรจะเข้มงวดกวดขันกับตนเองในการ ประพฤติปฏิบัติ ว่าการอดนอนนั้นเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าพวกท่านทั้งหลายก็คงจะทดลองมาแล้ว อย่างผมผมเคยมาแล้ว ทั้ง อดนอน ทั้งผ่อนอาหาร ทั้งอดอาหาร ได้ทำมาทุกอย่าง เพราะนั้นอยากจะให้พวกเราท่านทั้งหลายตลอดถึงญาติโยมด้วย พยายามอดนอนดูสิในคืนนี้พยายามไม่ใช่อดนอนเฉยๆนะ ถ้าอดนอนเฉยๆมันก็ไม่เกิดประโยชน์ก่อนที่อดนอนเราก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ข้าพเจ้าจะไม่ส่งจิตออกไปข้างนอก จะไม่คิดปรุงฟุ้งไปออกไปข้างนอก จะพยายามเอาสติ ให้มีสติอยู่กับตัวเองการเคลื่อนไหวของร่างกายทุกส่วนเราจะมีสติอยู่กับการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออกพร้อมกับบริกรรมพุทโธ เราจะให้อยู่กับพุทโธตลอด คืนยังรุ่งในคืนนี้ ถ้าพวกเราทำได้อย่างนี้ เรียกว่าปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า คือวันสำคัญ วันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน พวกเราปฏิบัติบูชา ทำจิตให้สงบพยายามทำจิตให้สงบทำจิตให้เป็นหนึ่ง ทำจิตให้อยู่กับตัวเอง เพราะนั้นพวกเราทุกๆคนนะ ถ้าทำได้อย่างนี้หลวงพ่อว่า ดีที่สุด ถูกต้อง ตามพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้า ส่วนจะเป็นยังไง จะสงบหรือไม่สงบอย่างไรเราไม่ต้องคาดคิด แต่เราพยายามสร้างเหตุให้เพียงพอ พยายามทำเหตุให้เพียงพอ ผลจะเป็นอย่างไรเราไม่ต้องคาดคิด ถ้าหากว่าเหตุดีแล้วผล มันก็ต้องดี ถ้าเหตุไม่ดีผลก็ไม่ดี ถ้าเหตุของเราทำให้สม่ำเสมอพยายามทำจิตให้สงบ ไม่ส่งจิตออกไปข้างนอก แล้วมันจะเป็นยังไง ผลออกมาก็ต้อง จิตใจก็ต้องสงบ ร่มเย็นแน่นอน เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายในคืนนี้ก็พยายามทำความภาคความเพียรพยายาม ทำ จิตให้สงบ ให้ได้ อันนี้คือ เป็นการปฏิบัติบูชา ในวันสำคัญอย่างวันนี้ แล้วก็เรื่องการภาวนา การทำจิตให้สงบ การชำระจิตใจ เป็นหน้าที่ของพวกเราท่านทั้งหลาย ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของผู้อื่นผู้ใด ผู้อื่นเขาทำเหมือนกับเขาเขาทานอาหารเขาก็อิ่มท้องของเขา ถ้าเราทานเราก็อิ่มท้องของเรา การปฏิบัติธรรมก็เช่นเดียวกัน การสร้างบุญสร้างกุศลก็เช่นเดียวกัน การกระทำรักษาศีลภาวนาเป็นบุญของเขา ถ้าหากว่าเราทำก็เป็นบุญกุศลของเรา ถ้าหากว่าไปเมืองผี ตายไปแล้วนะ บุญกุศลเป็นของใครของเราแน่นอนจุดนั้น เพราะว่าอาหารของเทวดาเป็นอาหารทิพย์ เวลาเราจะทานเรานึกขึ้นมานึกทานอาหารแล้วก็อิ่ม เพราะนั้นเราจะไปนึกให้คนอื่นอิ่ม เราจะไปนึกได้ยังไงเพราะเขาไม่นึก นึกขึ้นมาถ้าเขาไม่ได้ไม่มีผลทาน เขาก็ไม่ได้ เพราะนั้นบุญกุศลเป็นของส่วนตัวที่สุด ในเมื่อไปสู่ปรโลกภายภาคหน้า แต่ในเมืองมนุษย์นี้แบ่งปินแบ่งสรรปันส่วนกินกันได้ คนนั้นทุกข์คนนี้ยากคนลำบากคนมีมากมีน้อยแบ่งกันกินได้ แต่ถ้าหากว่าเป็นเทพ พยาดา อารักษ์ไปแล้วน่ะของใครของเรา เพราะนั้นการสั่งสมบุญเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆท่านจะต้องสั่งสมเข้าสู่จิตใจของพวกเรา ด้วยตนเอง เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนา พบพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วอย่าให้ พลาดพลั้งอย่าให้ เสียโอกาส ควรจะประกอบคุณงามความดีควรจะสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตสู่ใจ หลวงพ่อย้ำแล้วย้ำอีกว่าตายแล้วเกิดอีกแน่นอน เพราะพระพุทธเจ้า ท่านพิสูจน์มาแล้ว ท่านไปบำเพ็ญถึงหกปีเนี่ยท่านไปพิสูจน์อะไร ท่านไปทำอะไร นี่แหละ ให้ท่านไปพิสูจน์เรื่อง ตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญ นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ มีกี่ระดับ มีพรหมโลก มีเทวดา มีมนุษย์มีนรกมีเปรตมีสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานพวกเราเห็นมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานเกิดมาในพื้นแผ่นดินอันเดียวกันเราเห็นได้ว่าสัตว์เดรัจฉานคืออะไร ช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่สัตว์นานาชนิดเรารู้ได้เพราะอยู่ใน ระดับเดียวกัน แต่ว่าการเป็นอยู่ของสัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์ มันคนละเรื่องกัน ถึงจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ว่าการเป็นอยู่นั้นต่างกัน เป็นมนุษย์ก็เช่นเดียวกันถึงเป็นมนุษย์อย่างเดียวกัน การเป็นอยู่ก็ยังแตกต่างกัน ไม่ต้องพูดถึงสัตว์เดรัจฉาน จากนั้นมาภพภูมิอีกขึ้นไปอีก เทวดา ภูมิ ลุกขะ อากาศธาตุเทวดา เทวดาชั้นจาตุม ยามา ตุสิตาตะวดึง นิมมารตีสวรรค์หกชั้นเป็นยังไง จากนั้นก็พรหม จากนั้นก็เป็นพระอริยบุคคลพระโสดาพระสกทาคาพระนาคาพระอรหันต์ แปลว่าพระอรหันต์แปลว่าสุดท้าย จิตใจหลุดพ้นจากกิเลสไม่มีราคะโทสะโมหะ จิตใจบริสุทธิ์ เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระสักอนาคามีจิตใจยังมีโมหะ ติดอยู่ ราคะกับโทสะนี่ตัดได้เด็ดขาด ยังเหลือแต่โมหะยังติดใจของพระอนาคามีอยู่ แต่พระโสดาบัน พระสกทาคามี ยังมีราคะโทสะโมหะ แต่ก็เบาบาง ไม่สามารถที่จะทำความชั่วทางกายวาจาใจได้ จงนอกจากนั้นนอกจากพระโสดาบันลงมาแล้วเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน พร้อมที่จะไปเกิดในภพภูมิต่างๆพร้อมที่จะทำความดีความชั่วคือยังไม่ standard มันพูดง่ายๆมันยังไม่เสมอมันยังมีขึ้นมีลงอยู่ ถ้าเป็นพระโสดาบันเป็นอริยบุคคลแล้วแปลว่าเกาะติดบันไดขั้นแรก จากนั้นก็บันขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ก็แปลว่าหลุดพ้นจากกิเลส แต่นอกเหนือจากพระโสดาบันลงมาแล้วเป็นปุถุชน พร้อมแต่จะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารไม่มีที่สิ้นสุดสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอนพร้อมที่จะขึ้นเป็น พระเจ้าจักรพรรดิพร้อมที่จะลงอเวจีมหานรกได้ เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายทุกคนนะ ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติสั่งสมคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจพวกเราได้เกิดมาพบนี้ชาตินี้ได้พบพระพุทธศาสนานะ เกิดมาบางภพบางชาติอาจจะไม่ได้พบ บางทีเราอาจจะเกิดใน ถิ่นสถานใด อาจจะไม่ได้พบแต่คราวนี้เราได้พบ จากนั้นเราก็ได้ศึกษา พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เอามาไตร่ตรองเอามาศึกษาก็เกิดความ เคารพเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็ลงมือประพฤติปฏิบัติ ก็เห็นผล ในระดับหนึ่ง คือถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามอยู่ในกรอบของศีลธรรม จิตใจของเราก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขถ้าว่ากลุ่มใด ประเทศใดชาติใด มีศีลธรรมยึดแนวแถว พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติ คนกลุ่มนั้น พวกนั้นคณะนั้นก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุข เพราะมีธรรมในใจ เพราะนั้นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่นำมาประพฤติปฏิบัติแล้ว มีขั้นมีตอน ระดับหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ จนถึงหลุดพ้นจากกิเลส ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดนะแปลว่าอันนั้นคือระดับสูงสุดแต่พวกเราก็พยายามไต่เต้าขึ้นไปถึงจุดนั้นแหละ ตั้งแต่ทานศีลภาวนา ทำตนให้เป็นคนดีมีศีล จากนั้นก็พยายามทำคุณงามความดีขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงชำระกิเลส ราคะโทสะโมหะ ไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้อีก เป็นอนันตการ ในวันนี้หลวงพ่อได้พูดให้พวกเราเป็นแนวความคิด สรุปแล้วก็คือ วันนี้เป็นวันสำคัญ วันสำคัญนั้นพวกเราจะทำตัวอย่างไร หลวงพ่อแนะนำให้ปฏิบัติบูชาคือคืนนี้พยายามนั่งภาวนาเดินจงกรม เอาอริยบทสามคือยืนเดินนั่ง ปฏิบัติ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชา เป็นวันสำคัญ จากนั้นหลวงพ่อก็ได้แนะนำว่า บอกกล่าวว่า คนเราทุกคนตายแล้วเกิดอีก ตายแล้วไม่สูญ บาปบุญคุณโทษมีจริงนรกสวรรค์มีจริง เพราะนั้นอย่าทำความชั่ว เพราะความชั่วนั้นจะพาให้พวกเรา ตกในเป็นที่ต่ำ อาจจะตกนรกเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานไปได้ ถ้าทำกรรมชั่ว เพราะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าชาติหน้ามีจริง ตายแล้วเกิดอีกเราก็ควรจะสั่งสมคุณงามความดีเข้าสู่จิตใจ ให้มาก ถ้าหากว่าดีกว่านั้นเด่นกว่านั้นก็พยายาม ชำระใจของตนเองให้หมดจดจากกิเลสไม่มาเวียนว่ายตายเกิดอีก นั่นละ่ะเป็นพุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้า เพราะนั้นพวกเราท่านทั้งหลาย เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็นำไปคิดพิจารณาและก็ปรับปรุง แก้ไขและก็ปฏิบัติตาม ที่ว่าเห็นว่าเหมาะสม กับการสถานที่ของตนเอง ตอนนี้ไปก็นั่งสมาธิได้ที่นี่นะ นั่งสมาธิ อันนี้พวกเราปฏิบัติบูชานะนั่งขัดสมาธิเนี่ย นั่งภาวนาเนี่ยแหละนี่แหละคือปฏิบัติบูชา อันดับแรกพวกนั่งขัดสมาธิมองดูพระประธานพระประธานนั่งอย่างไร เมื่อนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วปนมมือขึ้นระหว่างอก นึกพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆสามจบ จากนั้นเอามือลง ในเมื่อเอามือลงแล้วกำหนดลมหายใจเข้าให้ดูลมหายใจตัวเองอย่าไปแต่งลม ให้เห็นลมตามธรรมชาติที่สุด ลมหายใจเข้าออกอย่างไรก็ให้ดูตามที่มันเข้าหรือมันออกเท่านั้นเอง เหมือนเราไปยืนอยู่ข้างประตูอย่างนั้นนะคนเข้าคนออกเราก็รู้ว่าคนเข้าเราก็รู้คนคนออกไม่ต้องตามไปไม่ต้องตามคนเข้ามาไม่ต้องตามคนลงไปบันได เรายืนอยู่ข้างประตูอันนี้ก็เหมือนกันกำหนดลมหายใจเข้า รู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้หายใจออก หายใจเข้าเราบริกรรมว่าพุท หายใจออกว่าโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธโธไม่ให้ส่งจิตออกไปข้างนอกนะอันนี้แหละคือ วิธีการปฏิบัติบูชานะตอนนี้ไปหลวงพ่อจะหยุดพูดแล้วนะที่นี่นะเอากำหนดลมหายใจเข้าออกนะที่นี้พุทโธพุทโธพุทโธนะที่นี่นะ